เคยได้ยินคำพูดที่ว่า ขอนไม้ลอยน้ำยังดีกว่าคนอกตัญญูไหมครับ เป็นคำพูดที่ทั้งคมแล้วก็แรงมากๆเลยนะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าคำพูดนี้มีที่มาจากไหน ผ่านนิทานชาดกเรื่องสัจจังกิรชาดก ซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องราวอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ที่จะทำให้เราได้เห็นธาตุแท้ของความกตัญญูและการเนรคุณแบบชัดๆเลยครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากคำตรัสของพระพุทธเจ้าถึงพระเทวทัตเลยครับ คนที่พยายามจะปลงพระชนพระองค์อยู่ตลอดเวลา พระองค์ตรัสกับเหล่าภิกษุว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่แค่ตอนนี้นะ ที่พระเทวทัตพยายามจะฆ่าเรา แม้แต่ในอดีตชาติก็เคยพยายามมาแล้วเหมือนกัน โอ้โห คำพูดนี้แหละครับที่เป็นเหมือนประตูเปิดไปสู่เรื่องราวในอดีต ที่จะเฉลยว่าความแค้นนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง เอาละครับ เราจะย้อนอดีตกันไปไกลถึงนครพาราณสี ที่นั่นเนี่ยมีเจ้าชายองค์หนึ่งชื่อว่าทุฏฐกุมาร เป็นพระโอรสของพระเจ้าพรหมทัตเลยนะ แต่แทนที่ชื่อเสียงของพระองค์จะมาจากความดีงาม กลับกลายเป็นว่าชื่อเสียงของพระองค์มาจากความโหดร้าย หยาบคาย แล้วก็ก้าวร้าวจนไม่มีใครอยากเข้าใกล้เลยครับ คือต้องบอกว่าความโหดร้ายของเจ้าชายองค์นี้นี่มันสุดๆ จริง ๆ นะครับ แค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างอาหารไม่ถูกปาก หรือคนรับใช้เดินสะดุดอะไรนิดหน่อย ก็อาจจะโดนเฆี่ยนโดนตีอย่างหนักได้เลย ความเกรี้ยวกราดนี้มันสร้างความกลัวไปทั่ววัง จนไม่มีใครอยากเฉียดเข้าไปใกล้เลยครับ เรียกว่าเป็นคนที่ใครๆ ก็เบือนหน้าหนีกันหมด ในที่สุดก็ถึงจุดที่ทนไม่ไหวแล้วครับ ความอดทนของเหล่าข้ารับใช้มันหมดลง พวกเขารวมหัวกัน วางแผนที่จะสั่งสอนเจ้าชายจอมโหด ให้ได้รู้สำนึกซะบ้าง แผนก็คือ จะใช้จังหวะตอนที่เจ้าชายเสด็จไปเล่นน้ำนี่แหละ ทิ้งพระองค์ไว้กลางแม่น้ำให้ได้เจอกับความลำบากดูสักครั้ง แล้วแผนก็เริ่มครับ ขณะที่เจ้าชายกำลังเพลินกับการเล่นน้ำแบบไม่รู้อิโหนอิเหน่เลย เหล่าข้ารับใช้ก็รีบพายเรือกลับเข้าฝั่งทันที แล้วเหมือนฟ้าเป็นใจนะครับ จู่ๆพายุฝนก็กระหน่ำลงมาแบบไม่ทันตั้งตัว แม่น้ำที่เคยนิ่งสงบ ก็กลายเป็นกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก พัดร่างของเจ้าชายที่ตอนนี้ไม่มีใครช่วยแล้ว ลอยหายไปกับสายน้ำ ภาพที่เกิดขึ้นตอนนั้นนี่คือแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ เจ้าชายที่เคยหยิ่งในยศศักดิ์ของตัวเอง ตอนนี้ต้องมาเกาะขอนไม้ท่อนเดียวเพื่อเอาชีวิตรอด และไม่ได้มีแค่พระองค์นะ ยังมีเพื่อนร่วมชะตากรรมอีก 3 ชีวิตเกาะอยู่ด้วยกัน คือมีทั้งงู หนู แล้วก็ลูกนกแก้ว ในวินาทีแห่งความเป็นความตายนั้น ธรรมชาติได้ลบสถานะทุกอย่างออกไป เหลือแค่สิ่งมีชีวิตที่ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดเหมือนกันหมด แต่ท่ามกลางความสิ้นหวังนี่แหละครับ ก็มีฮีโร่ปรากฏตัว เสียงร้องขอความช่วยเหลือเนี่ย มันดังไปเข้าหูของพระฤาษีตนหนึ่งที่บำเพ็ญเพียรอยู่แถวนั้นพอดี ด้วยความเมตตา ท่านก็ไม่ลังเลเลยนะ ที่จะเสี่ยงชีวิตตัวเอง ลุยน้ำที่เชี่ยวกรากออกไปช่วยทั้งสี่ชีวิตกลับเข้าฝั่งมาได้อย่างปลอดภัย โดยไม่ได้มองเลยว่าใครเป็นคน ใครเป็นสัตว์ พอขึ้นฝั่งได้ปุ๊บ เราจะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยครับ พระฤาษีก็ก่อไฟ หาอาหารมาให้ ท่านเลือกที่จะดูแลพวกสัตว์ที่ดูอ่อนแอกว่าก่อน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับ แต่การกระทำที่เรียบง่ายนี้แหละ ดันไปจุดไฟความโกรธในใจของเจ้าชายทุฏฐกุมารเข้าอย่างจัง เขารู้สึกว่าตัวเองเป็นถึงเจ้าชายทำไมถึงถูกลดเกียรติแบบนี้ นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความอกตัญญูที่กำลังจะเกิดขึ้น พอพักฟื้นกันจนแข็งแรงดีแล้ว ก็ถึงเวลาต้องแยกย้ายครับ แต่ก่อนจะไปทุกชีวิตก็ให้คำมั่นสัญญากันอย่างดิบดีเลยนะ ว่าจะไม่ลืมบุญคุณของพระฤาษีแล้วจะหาทางตอบแทนให้ได้แน่นอน แต่คำถามก็คือคำสัญญาเหล่านั้นจะถูกรักษาไว้ทั้งหมดจริง ๆ หรอ เรามาดูคำสัญญากันทีละคนเลยดีกว่าครับ งู หนู แล้วก็นกแก้วเนี่ย ให้สัญญาที่ชัดเจนมาก บอกชื่อ บอกพิกัดสมบัติ บอกว่าจะตอบแทนยังไงแบบเป๊ะๆเลย ในขณะที่คำสัญญาของเจ้าชาย กลับฟังดูกว้างๆนะครับ บอกแค่ว่าถ้าได้เป็นกษัตริย์เมื่อไหร่ก็ให้มาหาแล้วจะเลี้ยงดูเอง แค่ฟังก็น่าจะพอเดาได้แล้วใช่ไหมครับว่าความจริงใจมันต่างกันขนาดไหน เวลาผ่านไปหลายปีเลยครับ เจ้าชายทุฏฐกุมารก็ได้กลับไปเป็นกษัตริย์จริง ๆ ตามที่หวังไว้ พระฤาษีก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่จะไปทดสอบความจริงใจในคำสัญญาของทั้งสี่ชีวิตที่เคยช่วยไว้ พระฤาษีก็เริ่มจากการไปทดสอบพวกสัตว์ก่อนเลยครับ ท่านไปหางูแล้วก็เรียกชื่อ ทีคะ งูก็รีบเลื้อยออกมาพร้อมกับสมบัติทันที จากนั้นก็ไปหาหนู เรียกชื่ออุนทุระ หนูก็ขนทรัพย์สินออกมาให้เหมือนกัน สุดท้ายไปหานกแก้ว เรียกสุวะ นกแก้วก็บอก เดี๋ยวจะไปเรียกญาติๆให้เอาข้าวสารมาให้เลย โอ้โห คือสัตว์ทั้งสามนี้พิสูจน์ให้เห็นเลยว่า พวกมันกตัญญูจริง ๆ ไม่มีบิดพริ้วเลยสักนิด และแล้วก็มาถึงการทดสอบสุดท้าย ที่จะเป็นบทพิสูจน์คุณค่าของความเป็นคน พระฤาษีเดินทางไปถึงเมืองพาราณสี แล้วก็ไปรอพบทุฏฐกุมารที่อุทยานหลวง เพื่อจะไปทวงถามคำสัญญาจากเจ้าชาย ที่ตอนนี้กลายเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ไปแล้ว คือฉากนี้มันน่าตกใจมากนะ ทันทีที่กษัตริย์ทอดพระเนตรเห็นพระฤาษีที่เคยช่วยชีวิตตัวเองไว้ แทนที่จะดีใจหรือสำนึกบุญคุณ กลับสั่งทหารเสียงดังลั่นเลยครับว่า จับนักบวชคนนี้ไปเฆี่ยนมันทุกสี่แยกแล้วเอาไปประหารซะ คือทำไปเพื่ออะไร ก็เพื่อจะล้างแค้นที่เคยรู้สึกว่าตัวเองโดนหยามเกียรติในอดีตนั่นเอง แต่สิ่งที่น่าทึ่งมากๆเลยก็คือ ระหว่างที่โดนทหารลากไปเฆี่ยนตีเนี่ย พระฤาษีกลับไม่ได้ร้องโอดครวญเลยแม้แต่น้อยครับ สิ่งเดียวที่ท่านพูดออกมาซ้ำๆก็คือประโยคที่ว่าค้อนไม้ลอยน้ำยังดีกว่าคนอกตัญญู ซึ่งนี่แหละครับ คือประโยคที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมด คำพูดนี้แหละครับ ที่ทำให้ชาวเมืองที่เห็นเหตุการณ์เริ่มเอะใจว่า เอ๊ะทำไมนักบวชคนนี้ถึงโดนลงโทษรุนแรงขนาดนี้ แล้วประโยคที่ท่านพูดมันหมายความว่ายังไงกันแน่ ความสงสัยนี้แหละครับที่นำไปสู่การซักถาม และการเปิดโปงความจริงทั้งหมด พระฤาษีก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ชาวเมืองฟังเลยครับ ตั้งแต่ตอนที่ช่วยชีวิตทั้ง 4 กลางสายน้ำไปจนถึงความกตัญญูของสัตว์ทั้ง 3 ที่มันช่างต่างกันราวฟ้ากับเหว กับการกระทำที่ทั้งเลือดเย็นและเนรคุณของกษัตริย์ของพวกเขาเอง พอชาวเมืองรู้ความจริงเท่านั้นล่ะครับ โอ้โห เรื่องใหญ่เลย ทุกคนโกรธแค้นมากจนลุกฮือขึ้นมาพร้อมกัน แล้วก็ลงความเห็นว่ากษัตริย์ที่เนรคุณคนแบบนี้ไม่สมควรที่จะปกครองบ้านเมืองอีกต่อไป สุดท้ายฝูงชนก็รุมประชาทัณฑ์กษัตริย์จนสิ้นพระชนม์คาที่ แล้วก็อัญเชิญพระฤาษีผู้มีคุณธรรมขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ใหม่แทน พอนิทานจบ เรื่องก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบันครับ พระพุทธเจ้าเล่าเรื่องทั้งหมดจบแล้ว และกำลังจะเฉลยส่วนที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ นั่นก็คือตัวตนที่แท้จริงของแต่ละชีวิตในนิทาน ซึ่งมันเชื่อมโยงกับคนใกล้ตัวพระองค์ในชาตินี้นี่เอง และนี่คือไคลแม็กซ์ของเรื่องทั้งหมดครับ เฉลยก็คือ พระฤาษีผู้เปี่ยมเมตตา ก็คือพระพุทธเจ้าในอดีตชาตินั่นเอง ส่วนเจ้าชายอกตัญญูก็คือพระเทวทัต ส่วนสัตว์ที่กตัญญูทั้ง3ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือพระอัครสาวกองค์สำคัญทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นพระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ และพระอานนท์นั่นเองครับ เป็นการตอกย้ำให้เห็นเลยว่า ผลของกรรมมันติดตามข้ามภพข้ามชาติได้จริง ๆ เรื่องนี้มันก็เลยทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า อะไรกันแน่ที่เป็นเครื่องวัดคุณค่าที่แท้จริงของคน มันไม่ใช่ยศถาบรรดาศักดิ์เลย แต่คือความกตัญญูรู้คุณต่างหาก แล้วนิทานเรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นแบบชัดเจนเลยว่า บางทีสัญชาตญาณที่ซื่อตรงของสัตว์ ก็อาจจะสูงส่งกว่าจิตใจที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยความทะนงตนของมนุษย์บางคนก็เป็นได้ครับ